สวัสดีครับผมมาจากร้านเชอแตมพูสปานะครับเราจะมาดูอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องของสระ สี่จุดห้า นะครับ อะไหล่ต่างๆนะครับ ตัวแรกก็จะมีผ้าใบนะครับ แล้วก็ตัวมุมนะครับ ตัวท่อนต่อ ตัวขารองนะครับ แล้วก็จะมี ตัวขา แล้วก็ตัวท่อนข้อต่อต่างๆนะครับจะมีท่อน A สี่ท่อน ท่อน B สี่ท่อนแล้วก็ท่อน C สี่ท่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบกันดูนะครับ ตัวท่อนดีครับ มีกี่ล็อกนะครับ การเสียบขาไปประมาณนี้ครับ เราเสียบเสร็จแล้วครับเอาท่อนขา เข้ามาเสียบนะครับ โอเคนะครับครับ หลังจากที่เราเสียบขาแล้วก็เสียบข้อต่อเสร็จแล้วนะครับ ข้างใต้สระมันจะมีผ้าแบบนี้นะครับยืดออกมา แล้วก็จะมาเสียบเข้ากับขาตัวนี้นะครับ ปึ๊บ นี้มันก็จะเป็นบ่า อ่ะแล้วเราก็เสียบเข้าไป ครับเข้าล็อกมัน มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ฝามาแล้วก็เสียบ ท่อน A เข้าไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัวสระแล้วก็ จับสระอีกทีนะครับ